วันนี้นะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมค่ะ อย่างเช่นเรื่องของไวน์นะคะ สาเกที่มีการผสมในอาหารบางประเภทนะคะ ซึ่งคำถามก็คือว่าถ้าหากว่าอาหารกลุ่มนี้นะคะ มีการประกอบเป็นอาหารแล้ว แล้วก็ผ่านความร้อนเนี่ย คนท้องสามารถกินได้ไหม เดี๋ยวลองมาฟังคำตอบกันค่ะ ถ้าเอาตามคำแนะนำทางการแพทย์นะคะ ทุกท่านน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าแอลกอฮอล์ค่ะ เป็นอาหารประเภทหนึ่งที่ถือว่าเป็นข้อห้ามเลยในช่วงของการตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์สามารถที่จะทำให้ทารกในครรภ์ค่ะ เกิดความพิการได้หลายระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางร่างกาย หรือในเรื่องของการพัฒนาการด้านสมองค่ะซึ่งนะคะในกรณีที่นะคะอาหารนะคะที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบและมีการผ่านความร้อนเนี่ยตรงนี้หมอเข้าใจว่าคุณแม่น่าจะคิดว่าเอ๊ะถ้าหากว่าแอลกอฮอล์โดนความร้อนแล้วก็จะมีการระเหยออกไปจนหมดเพราะฉะนั้นน่าจะไม่มีผลต่อการตั้งครรภ์หรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะว่าในอาหารนั้นจะไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมแล้วแน่ๆนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อความสบายใจคำตอบที่ควรที่จะแนะนำก็คือควรที่จะหลีกเลี่ยงนั่นเองค่ะ แต่ถามว่าถ้าหากว่ารับประทานไปแล้วนี่จะส่งผลถึงขั้นทำให้ทารกในครรภ์พิการหรือว่ามีการพัฒนาการผิดปกติอะไรไหมเนี่ยหมอเชื่อว่าโอกาสที่จะเกิดค่อนข้างน้อยค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆก็คือในคนท้องหลายๆคนนะคะที่มีการดื่มแอลกอฮอล์อยู่บ้างเนี่ยก็พบว่าทารกที่คลอดออกมาส่วนใหญ่แล้วก็ยังปกติดีค่ะ ทั้งในเรื่องของการพัฒนาการทางด้านร่างกาย แล้วก็การพัฒนาการทางด้านสมองนั่นเองค่ะ เพียงแต่ว่านะคะในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนว่าไม่มีใครสามารถที่จะยืนยันได้ว่าถ้าหากว่าเรารับประทานอาหารหรือว่าดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ไปนะคะ เด็กจะปกติก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้ก็แล้วกันค่ะว่าขอให้น้องนะคะ แล้วก็คุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการทางด้านสมอง แล้วก็ทางด้านร่างกายของน้องอย่างเป็นปกติเลยค่ะ ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงก็แล้วกันนะคะ